คิวสองเหรอ อ่าตัวท็อปโดนผลักตก อ่าตายตายหมดตาย อ่าตายก่อน โอ้ยโดนยาสลบโอ้ชิบหาย อ่าหัวหลุดไปดิ โอ้ย แม็กคีเหรอแม็กคีเหรอฮันโซหรือไงฮะ อุ้ยเอ้าเข้าหัวคือกันโอ้โธ่ อ้า ทีมไม่ค่อยดีเลย ยิงมาดิตัวเดียวเอง ตัวจริงยิงตัวยากๆอย่างเงี้ยตามยิงตัวเล็กอยู่ เออหัวแตกดิครับผม บนหัวแน่เลยวะ ยิงมันดิ หัวหลุดไปไอ้น้อง โอ้โห แม่งเอ้ยก็เสียดาย โอ้โห โอ้ย โอ้โหชิบหายเลย อ่ะระเบิดเต็มไหมข้างหลังอ่ะ โอ้หัวหลุด <laughs> โอ้ยิงไม่โดน มันมีเพชรตั้งหลายตัว ก็ยิงฟาร่าให้มันตกแค่นั้นแหละ ยิงไว้ยิงไว้ หัวแตก <laughs> ดูสิจ้ะ อ่าหัวหลุดดี หัวหลุดไป โอ้ย ยิงมันยิงมัน ก็ฆ่าคนก็ได้บ่อยอยู่นะ แตกไป ตั้งลึกจังเลยไม่ตั้งตื้นๆ ข้างหลังเข้าหลังเข้า อ่า เสมอ <laughs>